เขาถามว่า ถ้าไม่ตัรเยะในอาซาน สุนัตกล่าวตอบอาซานไหม อ่าตัรเยะ ถ้าไม่ตัรเยะ ในการทำอาซาน สุนัตกล่าวตอบไหม พี่น้องครับ คำว่าตัรเยะเนี่ย ถ้าเป็นโต๊ะครูสมัยแต่ก่อนไม่ว่าโต๊ะครูคนไหน ถ้าใครก็ตามอาซานไม่ตัรเยะ โต๊ะครูจะเรียก และจะบอกเลยวันหน้าวันหลังตัรเยะนะ ไม่เป็นแล้วไปอาซานทำไมคนอื่นเขาเป็นเยอะแยะ น่าชาเลยคนนั้นนะ อ่า ถามว่าทำไมครับ เพราะอุลามะจำนวนไม่น้อยอาซานที่ไม่มีการตัรเยะ อาซานนั้นเท่ากับไม่ได้อาซาน ไม่ได้อาซานละหมาดซ้อไหมซ้อไม่ไม่ได้เกี่ยวกับอาซานละหมาดนะ แต่ถ้าละหมาดไม่มีน้ำละหมาดนั่นแหละต่อไม่ซ้อ ละหมาดไม่อาซานซ้อ อาซานนั้น แค่เพิ่มความสมบูรณ์ให้กับละหมาดและเป็นการเป่าประกาศว่าวักตูข้าวแล้วและเป็นการเชิญชวนให้เขาทำละหมาดกัน ต้องตัรเยะนะครับ อ่าทำไมอิจมะอุลามะหรือเปล่าต้องตัรเยะ ไอ้เรื่องอิจมะมันไม่อิจมะหรอกฮะ เบาที่สุด ที่อุลามะฮุกุมไม่ตัรเยะ มักรุฮ์ อ่านั่นเบาที่สุดเลยนะ เหมือนอาบน้ำแก้ผ้านั่นแหละมีคีลับระหว่างฮารามกับมักรุฮ์ <laughs> มีคีลับตัรเยะก็เหมือนกัน ฉะนั้น เวลาเราจะทำการอาซาน เราก็ต้องเรียนรู้เกี่ยวกับการอาซาน มีกี่คำเขากล่าวอะไรบ้าง อ่า มีตัรเยะหรือไม่ ไม่ใช่ได้ได้ยินเขาอาซานแบบนั้นเราก็อาซาน โดยที่เราก็ไม่ได้เรียนโอกาสพลาดมันมี ทีนี้มาดูคำถามที่ท่านถามเมื่อกี้ว่าอาซานไม่มีตัรเยะเนี่ย อ่าอุลามะฮุกุมไม่น้อยว่าไม่ซอเมื่อไม่ซอ พลอยคนตอบก็ไม่สุนัตตอบ จากปกติเวลาเราได้ยินคนอาซานสุนัตตอบอาซานหรือเขาเรียกว่ารับอาซาน คนนู้นตะโกนอาซานอัลลอฮุอักบัรอัลลอฮุอักบัรเราไม่ได้อาซานหรอกเราได้ยิน ก็สุนัตตอบอาซานด้วยคำว่าอัลลอฮุอักบัรอัลลอฮุอักบัร อ่า จะกล่าวตอบอาซานเป็นอย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนั้นจนกระทั่งมาถึง ฮัยยะอะลัสศอลาห์ อ่า ก็มีต่างหาก ของมัน อากอมะฮัลลอฮุวะอะดามิฮาวะญะอะลานีมินซอลิฮิอะฮลิฮานั่นก็ตอบอาซาน อ่าลาฮาวลาวะลากุวะตะอิลลาบิลลาฮิลอาลีลอาซีม อ่าฮัยยะอะลัลฟะลาห์เขาตอบอย่างนั้น แต่ถ้าอาซานไม่มีตัรเยะ อุลามะฮุกุมไม่สุนัตตอบ มันก็ว่าเอ้าไม่เคยได้ยินเดี๋ยวนี้ ก็ไม่เรียนล่ะ พอไม่เรียนก็เข้าใจว่าไม่เป็นไรแหละ อ่านี่นี่เนี่ย ทีนี้เราจะให้การอาซานของเรา ตอบรับหรือจะให้การอาซานของเรามีคีลาฟอุลามะล่ะ แน่นอนอิบาดะห์ของเราความดีของเราเราไม่อยากให้คีลาฟ อ่าพอคีลาฟในวันอาคิเราะห์อัลลอฮ์ตัดสินพอตัดสินเกิดอัลลอฮ์ตัดสิน อ่าไปถูกที่อุลามะฟัตวาว่าไม่ซอ และไม่ขาดทุนแย่เรา อาซานทั้งชีวิต เข้าใจนะครับ นั่นคือคำถามที่ท่านถามว่า เราอาซานเนี่ยอ่าอาซานไม่ตัรเยะเนี่ยถ้าไม่ถ้าไม่ตัรเยะในอาซานอ่าสุนัตกล่าวตอบไหมก็คืออุลามะ อาจะกล่าวว่าไม่สุนัตตอบอาซานที่ไม่มีตัรเยะ